สวัสดีครับสองเราสตอรี่ขอเสนอแกงอ่อมเนื้อครับ วัตถุดิบหลักก็ตามภาพเลยครับ สำหรับท่านที่สนใจมีสูตรอยู่ในคอมเมนต์นะครับ เข้าไปดูได้เลย ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ